เรื่องศาลเจ้าพ่อต้นไทรคณะเกษตร แทบทุกมหาวิทยาลัยจะมีศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่ และที่นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อต้นไทรที่ตั้งอยู่กลางคณะเกษตร ซึ่งเป็นจุดที่มืดและเงียบสงบที่สุดของมหาวิทยาลัย เพราะรายล้อมไปด้วยแปลงปลูกพืชและโรงเรือนเก่าๆ ศาลเจ้าพ่อต้นไทรมีอายุพอๆกับมหาวิทยาลัย เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณหลายดวงที่เคยล่วงลับในบริเวณนี้ โดยเฉพาะดวงวิญญาณของเจ้าหน้าที่ดูแลสวนเก่าที่รักต้นไม้มาก และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างตัดกิ่งไทรใหญ่ แม้จะถูกเรียกว่าเจ้าพ่อ แต่สิ่งที่เฮี้ยนที่สุดไม่ได้มีเพียงท่านเดียว ของแก้บนปริศนา สิ่งที่ทำให้ขนลุกที่สุดคือ ในยามเช้ามักจะพบพวงมาลัยดอกไม้สดๆ หรือน้ำแดงถูกนำมาวางไว้ที่ฐานศาล ทั้งๆที่กลางคืนไม่มียามคนไหนเห็นใครเข้ามาบริเวณนี้เลย และบางครั้งของแก้บนเหล่านั้นจะหายไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงสวดขอพรแผ่วเบา นักศึกษาเกษตรที่ต้องมาดูแปลงพืชตอนดึกๆ เคยได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังกระซิบขอพร หรือบ่นพึมพำมาจากด้านในศาล แต่เมื่อก้มลงมองลอดช่องไม้ ก็ไม่พบใครอยู่เลยนอกจากความมืดมิด เงาตามติดจากต้นไทร หากใครก็ตามที่ไปทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมบริเวณศาล หรือแม้แต่เด็ดใบไม้จากต้นไทรไปโดยไม่ขออนุญาต เชื่อกันว่าในคืนนั้น คุณจะรู้สึกเหมือนมีเงาดำๆของคนรูปร่างใหญ่ ตามติดอยู่ข้างหลังตลอดทางที่เดินกลับหอพัก และถ้าคุณหันไปมอง คุณก็จะเห็นเพียงความว่างเปล่า แต่ความรู้สึกนั้นจะไม่หายไปจนกว่าจะเข้าห้องได้ ข้อห้ามร้ายแรงที่สุด ห้ามเด็ดขาดที่จะไปสาบานเรื่องความรัก หรือบนบานในเรื่องที่ไม่บริสุทธิ์ ที่ศาลเจ้าพ่อต้นไทร เพราะเจ้าพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์และจริงจังมาก ถ้าคุณบนแล้วไม่แก้ หรือสาบานแล้วผิดคำพูด ท่านจะมาทวงคืนทั้งสิ่งที่ท่านให้ไป และความสุขในชีวิตของคุณอย่างสาสม